มานี่เห็นยอดกุนแคนเอายอดกุนแคนก็ พันธาโสมมันอ้อจักว่าอ้อหลายเนาะ ป๊าด นี่ มาฮอนนี่ไปเห็นหมูมันดูดนะ นี่ เนาะอยู่พูนก็เป็นปุยอยู่ มีแต่บอน อ่ะ พ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนนะ นี่ก็มาพบกับสองสาวค่ำ Channel มาใน อี พี สองนะวันนี้ <laughs> สาวค่ำก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็พี่เพิ่นก็สิพาเฮาไปหาอัน หาพี่เรียกว่าพี่ดอกจะโกบด้วยเนาะ ไปหาดอกจะโกบตอนแรกๆประมาณสองโมงปลายและสามโมงแล้วเดี๋ยวนี้ก็เออสาวค่ำสิเฮาไปหา พี่เพิ่นก็บ่ได้มาแต่หึงนะนะบ่ฮู้ว่ามันออกหรือยังนะเดี๋ยวเฮาเฮาไปเบิ่งก่อน กระโพดก็ละว่าหญ้าฟ้า ไหวอยู่บ่ในผ่านผ้า <laughs> หญ้าหุ้มเลย อ้ออัน ขึ้นผู้รู้โพด บ่ได้มาสดมาหายจนหญ้าจนหุ้มหมดเลยนี่นะ
นอนมาโบก
ตาหย่อนมาโบบกัน งามขนาดนี้
แกงเสือ
ซุปกิน
คือก็ได้สิ
ได้เลยคะแนนเฮากันยาซุปแต่มัน นี่ มานี่เห็นยอดกุนแคนเอายอดกุนแคนก็ งามๆเลย แกงกินแซ่บขนาดนั้นนี่ หวานหวานมันอ้อมันสีอ่อนหวาน
คมมันได้
เนี่ยเสาค่ำก็เข้ามาฮอดป่าแล้วนะมันก็สีมืดๆได้เพราะว่ามันมืดฝนได้เสาค่ำก็หากก็เห็นดอกหนึ่ง สองดอกนี่ เข้ามาเลย นี่ นี่คือหน้าตาดอกจะโกบนะ นี่ มันบาดแล้วว่ะพี่ว่านะ มันบาดแล้วอันนี้นะวะ นี่ดอกนี้อยู่นี่ หาดอกจะโกบ มาเด้อมาหาดอกจะโกบน้ำสาวค่ำเนาะ บ่ฮู้ว่า เอฟ ซี นี่เคยกินหรือบ่นะดอกอันนี้นะ แกงกับมันสีอ้อแบบหวานๆขมๆหน่อยหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเฮาไปหากันเลยนะ ว่ามันสิมีหลายหรือบ่ นั่นมีแมนสัตว์อันอ้ออันนั้น มันบ่แมนป้ามันแท้ๆเนาะ นี่ นี่ดอกนี้นะก็ยังจูมอยู่นะ มันก็บ่หลายปานเลยเพราะว่าคนก็หาอยู่ อันผีเพิ่นว่าว่า เขาหาอยู่นำตลอดเพราะว่าไหเขาเจ้าอยู่เคอกันนี่นะ เขาเจ้าหาอยู่บ่ฮู้ว่าสิได้หลายหรือบ่เดี๋ยว ซาเบิ่งความสิหาได้หลายบ่ นี่ตัวนี้ก็ มันบานเลยมันเฒ่าเลยแต่ก็เอาได้อยู่ ตัวนี้หาเฒ่าแล้วตัวนี้ดำแล้ว เฮิงเฮิงเห็นเท่านึงดอกจะโกบกับพ่อแม่พี่น้อง เห็นพี่เลยก็เอานะ <laughs> พอได้เติมกัน ปีนาทีนี้แล้ว สิเลยวะ ผีเพิ่นว่าเจมก่อเลิกกับสมอยสมอยขี้คานเลยทุกคน <laughs> ขี้คานเลยค่ะได้หน้าดอกนะ นะ น่าจะเขาเจ้าหาก้อนนะเพราะว่าเขาข้ามพันเท้ามากก็สองโมงสามโมงละ มาฮอดพีก็เนาะ เถงเลยมาฮอดไห้พี่ก็เพื่อสิกินข้าวกินเพื่อแล้ว ผีเพิ่นอันซีเอาสารนะทุกคน ตรงง่ายขนาดนะสาร พอได้กินแรงนี่ก็เอานะได้บ่หลายก็ ป๊าด นี่ มาฮอนนี่ไปเห็นหมูมันดูดนะ นี่ เนาะดูพูนก็เป็นปุ๋ยอยู่ มีแต่บอนหมูดูดทั้งหมดเลย คือสีใหญ่ขนาดน้ำหมูกะ คือบ่พอโตเป็นๆ <laughs> พอโตเป็นๆเจ้าข้ามจีเอาพาไล่ฟันนะ
เอามาซอยจุนี่
เออ ป๊าด นี่บอนนี้ก็ดิแต่แต่อยู่หมูดูดนะ โอ้โห
อะไรอยู่ได้อยู่
เออ นะยันเมื่อวานนี้เนาะพอฝนตกเสือนะนะอืมอ๋อตกเนาะ แต่แต่อยู่ โอ้ยในผ่านผ้านี่
หอยมันนี่กันเยอะเลย
หมูนอนเฝ้าหายอยู่กับบ่ม่านลาดเอา
ซ้ำๆนี่
ดอกนี้งามขนาดเลย พอดี ซ้ำนี้ค่ะพอดี ได้รุ่นนี้เนี่ยพอดีเลยนะ กำลังพอดีกิน เห็ดพี่เลอนี้นะ พี่เห็ดพี่เลอนี้นะพี่ เห็ดพี่เลอ หน้าดอกใหญ่ได้ดอกนั้นนะ
เห็ด
ปาด ดอกใหญ่ขนาดเลยนะเห็ดดอกนี้นะ เห็ดพี่เลอกินได้อยู่ปะ
ไม่ใช่กินนะ
อืมตะ มันหนาวเลยนะดอกใหญ่ขนาด แต่บ่เคยกินนะเฮาสิบ่เอา
อ่อนก็มาจาน
ฝนคืออันฝนตกหลายแล้วเนาะแถวนี้มีแต่ป่าสานทั้งนั้นนะ มีแต่ดงงามๆสานจ้ะ ยุงกะย้อนง่าย <laughs> เดี๋ยวสิเอามาอันเดี๋ยวบอกมายอดกินแค่นเนาะ
เนี่ยแค่
อืม
มันโดกพละจนหาไม่เห็น
เอาเอาไปแกงเชิญ สารมื้อแรง พันท่าสูงมันอ้อจักว่าอ้อหลายเนาะ แต่ว่าบ่อนไอ้ผ้าวาวนี่อยู่ซิแล้วว่าดันนั้นไกลแท้บ่
ไกลลงลุกทู่ นอนเลย ดู
ซิเลยอันนี้นะบ่ นี่ก็เท่าแล้ว
ดีแล้วกันข้าก็สีหาย
หนึ่งนะ
คนก็ยาก
ต้นมันก็หลายอยู่แต่ว่าจานเขาเจ้าหาก่อนก็บ่จักแหละ สิบเช้าบ่ได้ก็ได้พอได้แกงแรงนี่ก็เอา อืมตะ นี่เสาข้ามมาฮอนี่ผัด เห็นกุกมาตองนะนี่ มันสุกล่นสลานอยู่นี่ ทางบ้านเสาข้ามเอิ้นมาตองแต่ว่าทางไทยเพิ่นอาจจะเอิ้นสะท้อนบ่พี่หรือนี่แหละ นี่ อืม ดกขนาดนั้นอยู่ท้องก็ ลงสลานอยู่พี่เอ้อ อืม ฮะ อืมต่อของผีฮะนะ <laughs> พอแกงเลย เลิกแกงแรงอีนะ
มีกดหมด
แกงป่นกันมื้อแรงโอ้แซ่บขนาดนี้นี่ ยุ่งกับบ่เฮอเรื่องว้าวนี่ป๊าดโตนี่
เจนจะหามไป
หลายขนาดจนสิหามเสาค่ำไปละ อายผัดยังว้าวเสาค่ำน้ำหนักหลายอยู่ <laughs> ยุ่งสิหามนี่แล้ว เออมาตองกันดิ หลายขนาดเลย เสาค่ำนี่ตาหากินขนาดนะ เฮาป่ายังเห็นกกมาตอง
ของกินเอามามาอันนี้
เออเอาเอาไปแกงซะ หมดยามมันอ้อแล้วบ่ สารนี่โด่งใหญ่แต่สะอ่อนขนาดนะ เดี๋ยว คอยเห็นผักน้ำนะ เดี๋ยวสิพากันไป <laughs> ไปเอาผักน้ำ
เห็นก็เลยอย่าง
เอาหมด แต่เลิกกินได้เอาหมด
เจ็บที่
นี่ มีอยู่บ่ตัวอ่อนนี่นะ
นี่เหรอ
ไม่ได้ซบลองมือสักนิด
ใส่ก็คือ
เห็นเห็นก็คือได้
มันอยู่ตรงนั้น เห็นไหม หมูจมนี่ได้มันไม่เต็มจาน ฮะหมู จมจะเต็มจานอยู่ได้หมู
เออ
อ๋อ
อืม โด่งใหญ่จะเจอ นี่ก็ สารแล้วก็ยอดกินแค้นที่ เฮาหากับผีเฮานะ ได้หลายเติบละสิเต็มกระยังเลย นี่ก็ยังบ่ทันซ้อมเดี๋ยวสักค่ำสิซ้อมก่อน เก็บเอามาหลายๆก็เอามาซ่อมอยู่เนาะนะ มันมืดและยุ่งกันหลายขนาด เดี๋ยวซ่อมนี้แล้วก็น่าจะพากันมือนะ ค้ำเลย ฮะ ตัววาวผู้พี่ สงครามนางซ่อมนั้นผัดพีผัดเอิ้นว่าดอกจะโกบว่ะ
นะ
เจ้า โอ้สำนีเสือเออพอดีเนาะ
อืม
นี่สำนีนี่พอดีกินสำนีนะ กำลังอันนั้นพอดีงามยังจูมอยู่อันนี้นะ
อืม เป็นบาง
มันมีท่านอ้อเลื่อนเอาเลือสโนตัวที่เฮาหานะ
จ้ะ
เลื่อนเอาเลย เห็ดศีลนะ เดี๋ยวอันเฮอพีตัดเอาดอนมันอ่อนๆเมื่อแกงเสื้อชาน แซ่บกับผู้มัก
ป่นกินก็มีนะ
ปิ้งบางคนก็ปิ้งป่นกินแบบ
ป่น อ๋อ
ยังอ่อนๆ นั่นเอาบบสิเลย เออเนี่ยมาอบนะฮะบ่
มันหวานเจ๋ง
มาเคยจะฮอดอันหายมาเคยจะฮอดเถงแล้วพัดเห็นอันดอกอันนี้นะ นี่เงานี้ในซี่ดอก ตั้งเอามันนี้นะ อ่ะ เสาข้ามก็เอามาแล้วนะ เอามาแต่ป้าแล้วแต่เงินก็สิตกดินเลย พากันเอามาแล้วบ่เห็นหุงเลย <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นต่อไหม เดี๋ยวอันนั้น ตอนแรกนี่ก็คือสิได้กินอันของที่อัน เสาข้ามไปหานี่แหละ นี่ มีแต่หญ้าทั้งนั้นเลย มาฮอดเถงแล้ว
นะ
อีนางลากินพี่เลยเด้ อีนางลากินพี่เลยเด้เอ้ยยิ้มเจ็ดกองละ อ่า เออ เสาข้ามกะ มีได้เฮ็ดนะเฮอผีเป็นเชฟนะ <laughs> เฮอผีเป็นเชฟแกงอันนั้น แกงอันสารที่เฮาไปหาหั่นแหละนี่ นี่ก็เก็บไว้เอาไว้มือบ้าน แกงสารกับเฮ็ดพี่หรือว่าโคไข่บ่
อยาก ผัดไทย
อุปกรณ์ที่เฮาเตรียมไว้อันนี้นะดอกจะโกบ
ผัดจะโกบแล้วก็สาร
ดอกจะโกบกับสาร เอออันต้นนั้นนะเซอร์ก้อนบ่สารนะต้นน้ำมอนะพี่เลยซะ
กะ อืม
นี่
น่าคือแค่
เตรียมอุปกรณ์ไว้
สาร เพราะว่ามัน
เฮาก็เอาเซอร์หม้อแล้ว ของกินแรง <laughs> พากันไปโทนดงเลยนะเมื่อตอนค่ำนี่นะ ไปจนว่า เมยมาได้อยู่ในนี่ดอกจะโกบก็โอ้ย มาได้อยู่ในข้าง <laughs> ข้างเถงใช่ไหมข้างเถงอะไร
นางแข็ง
เออ
มันได้อยู่นะแข็ง
เจอเขาเบอร์แล้วทุกคน นี่ เออพีเป็นเซฟนะสำคัญพักก่อน <laughs> เมยเลย
<laughs> สักคำเหมยบนเล่า
<laughs> เมยบนเล่า <laughs> ฮกขนาดนะป้าจนป้าสะพันเนาะเหล้าผัดมันเป็นเหล้าได้คันถ้าเป็นดงมันก็บ่ฮก นี่ซื้อเป็นอันนั้น เป็นเหล้าเป็น มีแต่หญ้าทั้งหมด
แต่แรกกันโน่ขนาด
เออประเดะได้มัน มานอนไห้นอนดงแล้วมันนี่ เอาผักลงเลยบัดนี้สิได้ทีแล้ว กดบุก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  แกงซ้ำที่มี <laughs> ผักสะแงงก็สองสามเส้น
ผักชะแง่กระสอบสามสิ
แกงซ้ำนั่น นี่นะ
อิ่มบ่สักความอยู่ถึงมอนี่
<laughs> อิ่มอิ่มตอนแรกจะบ่เฮาเลอได้เลยมันนี่นี่ แต่ถ้าตอนเทงนี่ แกงน้อยบ่ได้ ตอนเทงก็บ่ได้
จะอิ่มอยู่แล้วเนาะ
อืม อ่ะเดี๋ยวโซข้ามสิลองซีมเบิ่งนะ ถ้าพอดีแล้วก็ปรุงแล้วมันได้เลย พอแล้วพี่ พอแล้ว
แซ่บเลยบ่
อืม อืมต้นยอดอันนี้นะนะ ยอดรุล่วอยู่เนาะ จะแซ่บขนาด แซ่บแล้ว พร้อมเสิร์ฟได้บัดนี้ปรุงแล้ว เมนูที่สองก็ คือ อันเจียวไข่นะ ได้แล้วพี่หอมสดๆ มา
อ๋อ จ้า
พร้อมเสิร์ฟเด้อบัดนี้
อ่ะปิดปิดแน่
เดี๋ยวเสาข้ามสิตักแกงได้นะ
อ่ะกินเลยอ่ะ
แกงพี่เลยว่าแกงสานเซอร์พี่เลยว่าเซอร์แลนด์บ่พี่
แสนเส้นเล่น
เซอร์แลนด์ แลนด์เลยน้อยนึงนะ พอได้น้ำโน่มัน
เส้นเล่นสวะ เส้นเล่นนายพาน
<laughs>
แล่นกระเดก
แลนกระแดง อ้าเป็นแต่แซ่บขนาด กลิ่นหอมแบบ หอมห่วยๆเลย มีสองเมนูวันนี้ เดี๋ยว เจียวไข่ ป้ามไข่เนาะที่เฮามักเอิ้นแต่เก่านะป้ามไข่
แซ่บแล้วกินข้าวกับปั๊มไข่
ป้ามไข่
เออ อะไรใดพวกว่าป้ามไข่
กินมาปั๊มไข่นะลูก
อ่ะ พร้อมป่ะนี่เจ้า
มันขางมันทอดก้อนแบดแล้วอึ๊บ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ของกินแรงนะ
ป้ามไข่ด้วย
ตอนสมัยนี่น้อยนะมากเว้าเธอได้ทุกคนนะ
ป้ามไข่
ป้ามไข่ มาเด้อมาเด้อกินข้าวแรงน้ำกัน
ลูกแรกก็กินมาป้ามไข่นะลูก
จะทำกินป้ามไข่
อืม ยันว่ายุ่งจับหน้าที่สิเนาะ
เยอะมาก หืม เนื้อก็เยอะนะหืม
อืม
อะไรนะ
อืมแมงเมาก็ได้มั้ย
มัม
ทำได้
ข้าวกันเหนียวขนาดข้าวอุ่นข้าวเย็นเนาะ
ไหนไหนสิ
อ่า ได้เล่นเชื่อหลายๆได้ดอกกบ
แปลกๆเลยเลย
เงินเล่นส่งร้อน
ดีนั่นที่ยัง มีเลอแลนห้อยเซอร์เนาะ
อยู่บูดเลยแหละ
คันแม่นันซะเนาะ
เพราะเอามากินเลย
บูดแล้วนะ
มีท่านพูดอ่ะ
อีนั่งอะไรมันแหละนะ
บูดแล้วมันเอาเท่าใดมือเย็นนี้นะ
ตัวนั้นนี่ใช่
ทับเซอร์ทงยางมันนี้นะ จักเซอร์ทงยางนะเฮาเปะเสื้อน้ำเสื้อคือมัน
ตัวนั้นลุลามากินรสช่อง
ตัวนี้น้ำบูดแล้ว
อืม นับเขาเลย
ไปเรื่อยหน่อย
เอาเอาเอา <laughs> อย่ายืนบนนี้นะ รู้หืม
มันทำนักเลงแล้วน้ำมันไหนนะพี่
ไปห้องแบบข้าวเพราะ ข่าวจบเลย
จะมาปะ กับข้าวกันเหนียวเลยนะ
คุมเพิ่ง
ไอ้เนี่ยจะมีทอดไข่ปั้มไข่ มันน้ำมันมันมีติดมือไปแล้ว กันพออันนี้มันเอาหาติดมือ พอนั้นแล้วดึงยาตะพื้ตะพื้
เฮ้เฮ้ เฮ้ เอาจอกนะ
อ่ะ เสาข้ามก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะ นี่ก็เพราะว่าเสาข้ามมานอนพี่นะมื้อนี้นะ มาเป็นบรรยากาศ <laughs> เป็นบรรยากาศ นอนไหนอนโซน นอนดงนอนป่า นี่เสาข้ามมานอนอยู่พี่ เสาข้ามก็กินข้าวกินเพลินแล้วก็สีขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เสาข้ามเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ บ๊ายบาย